ต่อไปอนาคตจะเป็นไงก็อยู่ที่เขาเป็นคนเลือกเส้นทางของตัวเองอะไรเงี้ยแต่ก็เข้าใจในมุมมองบอสว่าเหมือนเขา ประคบประหงมมาหรือว่าเขา ปั้นหรืออะไรของเขามาในการอยู่ดูแลของเขามาในระยะเวลาเกือบจะ5 ปีเขาก็คงมีความแบบว่าห่วงบ้างอะไรบ้างเป็นปกติ
แบบรักมากอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่เพราะว่าเขาก็ ใครที่อยู่กับเขาหนูก็เชื่อว่าเขาก็รักทุกๆคนเหมือนลูกเหมือนหลานอะไรเงี้ย
ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าก่อนหน้านี้หลายคนก็ให้ความสนใจไม่น้อยค่ะ หลังจากที่บอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลได้ออกมาเตือนชาล็อตออสตินที่บอกว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่อ่านไลน์แถมไม่มีคำอวยพรวันเกิดให้กับบอส และยังมีเรื่องของชาล็อตนะคะที่ไปโผล่ในงานวันเกิดของสาวฟรีนสโรชาที่ถูกแชร์ในโลกโซเชียลงานนี้นะคะบอสก็พูดเลยว่าชาล็อตเนี่ยช่วงนี้แอบดื้อติดต่อไม่ค่อยได้นะคะ ส่วนประเด็นที่ไปงานวันเกิดฟรีนอันนี้เนี่ยไม่ได้ห้าม เพียงแต่ว่าจะไปไหนมาไหนต้องมีการบอกกล่าวแล้วก็ทำตามข้อกำหนดขององค์กรค่ะ แล้วก็น่าจะต้องมีทีมงานไปด้วย ซึ่งครั้งนี้เนี่ยทางทีมงานก็ไม่ทราบว่าชาล็อตจะไป และบอสเองก็ฝากไปถึงแฟนคลับนะคะว่าอย่าโอหรือว่าเอาใจจนเกินไปค่ะ แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นบอสก็ไม่ได้มีการคาดโทษหรือว่าพักงานนะคะ ก็งานเนี่ยยังค่อนข้างเยอะเหมือนเดิม และเผยในเรื่องของสัญญานะคะว่าตอนนี้ชาล็อตเนี่ยเหลืออีกประมาณ 2 ปีกว่า ซึ่งจะต้องอยู่ในระหว่างการแจ้งต่อสัญญา เพื่อมั่นใจว่าจะไปต่อกับองค์กรค่ะ ถ้าหากไม่ไปต่อก็จะทำเท่าที่ทำได้ งานนี้ล่าสุดนะคะทางฝั่งของสาวคนสนิทหรือว่าคู่จิ้นของสาวชาล็อตออสติน อย่างอิงฟ้าวราหะค่ะ ก็มีการแสดงความคิดเห็นนะคะถึงเรื่องนี้ด้วย โดยเจ้าตัวเนี่ยก็เข้าใจในฝั่งของบอสณวัฒน์แล้วก็ชาล็อตเองด้วย ในส่วนของเรื่องสัญญานะคะก็รับรู้ ซึ่งชาล็อตเองเนี่ยก็มีสัญญา 5 ปี ส่วนอิงฟ้าเองค่ะก็มีสัญญา 7 ปี โดยหลังจากนี้ช่วงเวลาที่เหลือนะคะ ชาล็อตเนี่ยจะมีการต่อสัญญาหรือไม่ อันนี้ก็ให้เป็นตัวของเขาเองที่เป็นคนตัดสินใจค่ะ เดี๋ยวยังไงไปฟังสาวอิงฟ้าพูดถึงเรื่องนี้กันเลยค่ะ
ได้ทราบค่ะได้ทราบว่ามีประเด็นนี้อะไรเงี้ย ก็มีการทักไปให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายว่าก็จริงๆมันก็คงเป็นเราอยู่ตรงนี้เนาะก็คงเป็นเรื่องธรรมดาของการที่จะมีงอนกันบ้างทะเลาะกันบ้างเรื่องของการให้ความสำคัญไม่อาจจะมองมุมต่างมองมุมกลับอะไรเงี้ยแต่เรื่องของความสัมพันธ์แบบว่าเราไม่รู้ฟ้าเองฟ้าก็ไม่ได้รู้ว่า ไม่ได้ตอบนานแค่ไหนหรืออะไรยังไงแต่คิดว่าจริงๆเราก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะน่าจะเป็นการน้อยใจกันเฉยๆเดี๋ยวก็เคลียร์กันได้
แต่เดี๋ยวก็เคลียร์กันได้
คู่นี้เขาน้อยใจกันบ่อยไหมคะ
ไม่
ก็บ่อยค่ะจริงๆในบ้านก็น้อยใจกันบ่อยสลับกันไป สลับสับเปลี่ยนกันไปค่ะแต่ว่าก็
พี่ฟ้าจะเป็นกาวใจให้เขาทั้งคู่ไหมคะ
อย่างหนูยังไม่มีโอกาสได้เจอบอสเลยค่ะคิดว่าน่าจะได้เจอก็คือน่าจะเป็นช่วง Final MUT เลย ค่ะก็อาจจะมีถามตอนเจออีกทีหนึ่งว่าแบบโอเคยังอะไรเงี้ยถ้าได้เจอ
แต่บอสก็พูดเรื่องสัญญาของชาล็อตด้วย
ค่ะ
ว่าจะต่อตกลงต่ออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ก็มีได้พูดคุยกับตัวน้องเองว่าจะต่อหรือไม่ต่ออะไรเงี้ยก็เคารพการตัดสินใจของเขาเพราะว่าจริงๆก็คือน้องก็มีสัญญา5ปีเนาะเรา7ปีก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบก็อยู่ด้วยกันมาค่อนข้างนานอะไรเงี้ยต่อไปอนาคตจะเป็นไงก็อยู่ที่เขาเป็นคนเลือกเส้นทางของตัวเองอะไรเงี้ยแต่ก็เข้าใจในมุมมองบอสว่าเหมือนเขา ประคบประหงมมาหรือว่าเขา ปั้นหรืออะไรของเขามาในการอยู่ดูแลของเขามาในระยะเวลาเกือบจะ5ปีเขาก็คงมีความแบบว่าห่วงบ้างอะไรบ้างเป็นปกติ
แบบรักมากอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่เพราะว่าเขาก็ ใครที่อยู่กับเขาหนูก็เชื่อว่าเขาก็รักทุกๆคนเหมือนลูกเหมือนหลานอะไรเงี้ย
ค่ะ